จ้า มื้อนี้นี่พามาหาเห็ดคือเก่าจ้า กับหากิโปม ลืมเอาของมาจ้า กิโปมได้สองโตแล้วจ้า นี่เห็ด กำลังแตกดินขึ้นจ้า โอ้ นี่เอาขาบ่เหมือน นี่เห็นอันหนึ่งอยู่พุ้นอีกจ้า ไปเบิ่งจ้า นี่จ้า อีกอัน อุ้ย <laughs> ลืมเบิ่งกล้อง นี่จ้า สวยๆ จ้า ไปรับชมไปลุ้นกันจ้า ว่าวันนี้ในสิหมานบ่จ้า ไปจ้า อีกจุ่มจ้า สวยๆ จ้านี่ ว้าว อุ้ย สองอัน <laughs> อ้าว นี่นึกว่าไม้นี่ละเคลียร์เล่นอยู่แม่ นี่ ไปจ้า หาต่อจ้า เห็ดดินจ้า พ้อเห็ดปวกจ้า นี่ สวยๆ จ้า พู้น เห็นบ่จ้า เห็ดตะไคร้อีกอันไปเอาจ้า นี่จ้า เห็ดตะไคร้อีกอัน ไปจ้า ที่น้อยหนึ่งจ้า ไปจ้า เคลียร์มากะหลุดจากนี่จ้า เห็ดดินจ้า ไปจ้า เห็ดตะไคร้จ้า โอ้ย ดอกแห้งๆ จ้าพี่น้อง ฮอดมื้ออื่นบ่น้อ เอาไปเบิ่งจ้า ฮอดบ่ฮอดจั่งว่ากันใหม่เนาะจ้า จีน้อยจ้า ไปจ้า ชะแวบ จ๊ะเอ๋ <laughs> พ้อแต่จีน้อยจ้า ไปจ้า ชะแวบ <laughs> จีน้อยมันจ้าพี่น้อง ไปจ้า เห็ดดินจ้า นี่จ้า อีกจุ่มหนึ่ง อยู่โพนจ้านี่ สวยๆ จ้า ไปจ้า นี่จ้าพี่น้อง สามอันสวยๆ อยู่โพนจ้า โอ้ย หนุ่ยหมานเห็ดโพนเด้ เอาจ้า สวยๆ เอ้ย กิ่ง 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 โอ้ย งามคักจ้ะพี่น้อง <laughs> สวยๆ เลยจ้า ไปจ้า จ้า อยู่โพนน้อยอีกแล้วจ้า ไปจ้า อีกหน่อยหนึ่งจ้า ไปจ้า ดอกจ้า โอ้ ไปจ้า โอ้ โอ้ เสียมกระหลุดจ้า จีหน่อยคือเก่าจ้า อยากได้แบบนี้ล่ะ สวยๆ ไปจ้า นี่จ้า จูมสวยเลยจ้านี่ ไปจ้า หาต่อจ้า เห็ดดินจ้า สวยๆ จ้า ไปจ้า เห็ดดินจ้า อุ้ย ดอกตาฮักหน่อยๆ เอาไปตื้มกันจ้า จีตะไคร้จ้า เห็ดดินจ้า ไปจ้า เห็ดดินจ้า เห็ดดินจ้า ไปจ้า จ้า อีกดอกหนึ่ง ไปจ้า เห็ดละโงกจ้า นี่ เพิ่งพ้อจ้านี่ สวยๆ เลยจ้า คันเป็นไข่สงสัยนี่บ่เห็นดอก ไปจ้า หาต่อจ้า พี่น้อง ขึ้นอันเดียวกับเป็นเห็ด หมู่อยู่ไสอะ เบิ่งจ้า เดี๋ยวนี้หาหมู่มันก่อนจ้ะ จ้ะ เห็ดตะไคร้บานน้อยจ้ะ ไปจ้ะ บ่ป่าเด้นี่เนาะ นี่จ้า เห็ดปวกกิ๊กเฮา แดะ แค่จมชีวิตก็เปลี่ยน
ยุ่มเดียว
ยุ่มน้อยๆ เด้
ซ้ำนี่ล่ะ
ต้องเดียวเห็นอยู่นะ
เอาไหม นี่เจอดอกสองอันอยู่นี่ว่างหัน นั่นน่ะ ยี่หัน
นี่เห็ดอัน
นี่เดียว อันนี้คือว่าเก็บอันนี้
เดี๋ยว มันๆ จ้า บัดสิออกจากโคกเนาะ <laughs> รอฉันไหม ยังได้อยู่นะ เอ้า <laughs> จ้า นี่ย่างผ่านมาแล้วเนาะ ย่างอันผ่าน อันนี้ผ่านไปเลยเนาะ แม่แซมที่ว่านี่เอิ้นมาเอาเห็ดแหม นี่ล่ะหม่องนี่ล่ะที่ว่านี่ได้สองสามอัน
บัดนี้เลยเทียบนี้เตียนบ่
แม่น บ่ มัน เฮาก็สิบ่เบิ่ง เฮาก็สิหาแต่ขาขาวๆ เนาะ ไปจ้า
อันนี้มัน
พ้ออีกแล้วจ้านี่ บ่ อันนี้เฮ็ดแล้วพุ้น ซุมพุ้นบ่ทันได้เฮ็ดในหั่น นั่นแหละ
เฮ็ดหยังเด้
จิ้มเห็ด
จิ้มเห็ดปวกจิกแหมเจ้
เอ้ย อยู่ในเป็นไงก็เห็นเนาะ
มันดอกได้วังหันนี่
ก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดผัก
เอาเห็ดปวกจิก ได้ละบ่
หาเบิ่งกัน หาแล้วติ
หาแล้วมาหา พี่มันอยู่ไหนพี่
หน่อย ใส่เจ้ เอาเจ้ดึงเอาแล้ว
เอาของอีโต่งก่อน เธอเห็นบ่ดอกนี่
เห็นหมด
เห็นเอาแม่
มันเห็นอยู่
เหงาจัง เหงาจัง
สวยๆ จ้า พี่น้อง โอ้ หาอีกแน่ หาอีกแน่ค่ะ มันมี มันกำลังขึ้นเด้นี่ เด้ โอ้ มื้ออื่นฟ้าวกรีดยางเด้ <laughs> ฟ้าวกรีดยางมาหายามมื้อเช้าเด้ เพราะเราจะไปเอาดอกบานมันเด้ <laughs> ได้เห็ดปวกจิกติ
แม่น ของสิละ เป็นหมู่สิได้หมู่
อุ้ย หนูกับพ่ออีกคือกันแบบนี้
โอ้ย
มันมาทางนี้เจิดจ้า
โอ้ นั่นเดี๋ยวอันหนึ่ง เดี๋ยวจังไปกิบเอา ไปจ้า
เห็นอยู่ไส
แม่น แม่น
โอ้ บ่มีดอก เพื่อนคือจังซี่แหละ คือเฮามื้อน่ะ ไอ้คืนเนี่ย
ไม่ อันนี้มันเป็นตอแหม มันสิได้มื้ออื่นอีกอยู่
ไม่ มันไม่มีหรอก มันก็เหมือนวันนั้นแหละที่เรามาตอนเช้าน่ะ
แล้วมัน โอ้ ที่ว่ามาพากันฟ้าวมาแต่เช้า
เออ มันบ่มี
ย้อนว่าได้เต็มตาเห็ดปวกนี่นะ
เออ แล้วยามมื้อเช้าว่าหาเฮาเอาบ่เบิด เอาเบิดจังซี่แหละ เธอก็เห็นไปเบิดแม่นบ่
หาอีกแน่ อีหยังนี่ โอ้ ว่าอยู่หยังคือตับมือ
นั่นเดี๋ยวจังถอดอยู่
เห็ดตะไคร้
<laughs> ไปจ้า
มึงไปหยังจังไปเหยียบเห็ด
<laughs> บ่เห็นนั่นนะ
เออ จังได้บวก จังได้สี่บวก โอ้ย แต่อยากหวยดี มันเหยียบเห็ดอีหลีเด้
คือแต่หมู่ใหญ่เนาะ คือผู้ละเต็ม
เอ้ย หมู่มีแต่หมู่ใหญ่ๆ มันไปเรื่อยๆ แหม มันบ่อึดแหม
ไปจ้า เห็ดตะไคร้จ้า ไปจ้า จ้า นี่จ้า นี่ฮอดบ้านแล้วจ้า นี่คือผลงานจ้า นี่ เห็ดได้เต็มตาพอดีจ้า หว่างสิออกมาหารถจ้าพี่น้อง หมู่นี้ได้เห็ดปวกจิกพอดีเลยจ้า พอเป็นหัวกระสุนงามๆ จ้านี่ อันนี้คือผลพลอยได้เนาะ <laughs> ตอนแรกว่าสิไปเอาขี้โป่มแล้วจ้า มันบ่ฮ้อง <laughs> มันไปฮ้องอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่นุ้ยเอานะ สงสัยมันเริ่มหมดแล้วจ้า <laughs> อันนี้ก็สิได้อันนี้มาใส่ขี้ไว้จ้า เฮาก็สิเอาไว้ในตู้เย็นไว้ถ้าหามื้ออื่นมาตื่มกันจ้า พอได้คั่วจ้า นี่ โอ้ย ก็แม่นนุ้ยบ่พ้อจ้า นี่เห็ดปวกนี่ นุ้ยว่ามื้ออื่นเช้านุ้ยสิไปเบิ่งอยู่ เผื่อมีเก็บตกที่นุ้ยบ่เห็นเนาะ นี่เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาไปหาอยู่หากินเนาะจ้า ว่าแต่ออกบ้านจ้า ได้แนวมาอยู่มากินตลอดเลยจ้านี่ นี่ บ้านเฮายังอุดมสมบูรณ์อยู่จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวนุ้ยพาออกล่าใหม่ ไปจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า หมานๆ คือเก่าจ้า